กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคนครับกลับมาผมกับ A3 Still Alive นะฮะ นี่ครับจะแนะนำให้อีกหนึ่งระบบครับ ที่พี่เคยบอกไปแล้วว่า มันเป็นระบบที่สำคัญโคตรๆในเกมนี้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เคยแนะนำไปสำหรับ สอง คลิปแรกหรือ skill มันหากันได้นะครับ แต่อย่างหนึ่งครับ ค่อนข้างจะเป็นระบบของสายที่แบบเรียกว่า pay to win ก็ก็ว่าได้นะครับ แต่ครับผมมันไม่ใช่คอนเซปต์หน้าเราอยู่แล้วนะฮะ เราจะแนะนำให้ครับว่า free to play ก็มีสู้ pay to win ได้เหมือนกันนะครับ นั่นคือระบบนี่ครับ สามขีดครับ Soul linker ครับนะครับ คือตอนนี้หลายคนคงรู้แล้วแหละเกมมันจะแจกสีม่วงมาถูกไหมครับ เป็น สาม ดาวนะครับ บางคนก็ได้สีม่วง ห้า ดาวแล้ว ตอนนี้ก็ใช้กันอยู่ ก็ก็แล้วแต่นะครับ วิธีการหา Soul linker เอาง่ายๆก่อนนะครับ คือเกมมันจะแจกมานะครับมันเป็นแบบไข่ไข่มาแบบนี้แบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้เออไข่ไข่ Soul linker Soul linker นะฮะ นี่นี่นี่จะเป็นดาวดาวแบบนี้มานะฮะ เป็นดาวดาวแบบนี้มาเลยนะครับ ไม่ใช่ไข่นะ sorry นะฮะ เป็นดาวครับ เราก็จะเปิดสุ่มแล้วก็จะได้ตัว Soul linker ออกมานะครับ คราวนี้มีวิธีนึงในการหาคืออะไรครับ ตัวเกมนะครับ มันก็มีระบบเปย์ของเขาอยู่นะครับ แล้วหลายคนก็ถามมากว่า แล้วพี่เอามาจากไหน ก็บอกตรงๆนะครับ ว่าไอตัวสีชมพู ห้า ดาวอันนี้นะครับพี่ซื้อจากแพ็กเกจ พันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งเจ๊น้ำแกเป็นคนเปย์มาให้นะครับ แต่รู้สึกว่าของเจ๊น้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย มั้งนะครับ ไม่มั่นใจเรื่องราคานะครับ ลองลองหลังไมค์กันไปดูเองแล้วกันนะครับ คือแกมี rate อยู่แล้ว ก็บอกว่าจากช่องพี่เดี๋ยวแกมี rate ให้นะฮะ แกมี rate อะไรแพ็กเกจมีโปรมีอีเวนต์อะไรของแกอยู่ รู้สึกจะใกล้ๆจะมีอีเวนต์แล้วด้วยนะครับ จะลองไปดูกันดูเองแล้วกันนะครับ ว่าแกมีโปรมีอีเวนต์ส่วนลดอะไรของแกแถวๆนี้นะฮะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ ฉะนั้นกลับมาของเราต่อนะฮะเรื่องของเราครับคือครับ Soul linker มันจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภทครับ กดเข้าไปดูฮะนะครับ กดที่ Soul linker นะครับผมฮะ กดไปที่สมุดภาพนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ Soul linker จะมีแค่ สาม แบบนะครับ โจมตีป้องกัน แล้วก็ buff นะครับ แต่ละอาชีพจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ คือที่เขาแนะนำมาพวกเกาหลีเองก็ตาม หรือเพจทางเกาหลีครับ เขาแนะนำมาว่าถ้าเป็นพวก mage นะครับ หรือเป็นธนู Soul linker ที่เหมาะสมนะครับ จะเป็นพวกสายป้องกันนะครับ ถ้าใครเล่น Tame นะครับ สายแท้งก็ไปใช้ Soul linker เป็นสายโจมตีนะครับ ส่วนใครที่เล่นเป็นแอดนะครับ เขาแนะนำว่าให้ใช้เป็นสาย sup นะครับ อันนี้คือที่เขาแนะนำมา แต่สไตล์การเล่นหรือตัวที่เราได้ แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ต้องไป fix ตามเขาก็ได้ อันนั้นคือเขาแนะนำมานะครับ คราวนี้นอกเหนือจากวิธีการที่จะทำให้ได้มาซึ่งตัววีรชน ห้า ดาวครับ นอกเหนือจากการเปย์มีอะไรทำยังไงบ้างครับ อย่างแรกเลยฮะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Soul linker ทั้งหมดทั้งมวลมันมีระบบการอัพของมันขึ้นไปครับ ดูนะฮะ ดูก่อนนะฮะ มันจะมีวิธีการจัดการพัฒนานะครับ เลื่อนขั้นแล้วก็มีรวมนะครับ ไล่มาให้ทีละ step ก่อนนะครับ อย่างแรกครับคือการจัดทีม จัดทีมนี่คือการเอาตัว Soul linker เข้ามาใส่ไว้ในทีมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ตัวไหนนะครับ กดออกมาตรงนี้นะครับ กดเลือกไปและเลือกตัวที่จะใช้ มันก็จะสลับตัวออกมาให้ใช้นะครับ อันนี้เข้าใจ concept กันง่ายๆนะครับ กลับมาเรื่องถัดไปนะครับ จัดการครับ เป็นวิธีการอัพเลเวลของ Soul linker ครับ Soul linker ของเราครับ มันสามารถอัพเลเวลขึ้นไปได้นะครับ อัพเลเวลขึ้นไปได้ อย่างอันเนี้ยถ้า ห้า ดาว มันจะเลเวลไป max ที่ ห้าสิบ นะครับ ถ้า สาม ดาวเลเวลก็จะไป max ที่ สามสิบ สี่ ดาวก็จะไป max ที่เลเวลสี่สิบ นะครับ วิธีการทำกดอัปเกรดตรงนี้ เอ๊ะ กดอัพเลเวลนะฮะ แล้วกดเลือกตัวเข้าไปครับ ให้มันกินนะครับ อย่างนี้อยากได้อะไรพี่กดปุ๊บ อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะแบบขึ้นมา มันก็ไถไถไถไปเรื่อยถึง ห้าสิบ นะครับ จากนั้นกดอัพเลเวลก็จะจบประมาณนี้นะครับ ส่วนอาวุธป้องกันในพวกเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ เพราะมันค่อนข้างเยอะนะครับ ใจความสำคัญเราวันนี้ยังไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการรวมก่อนนะครับ คราวนี้พอเราอัพเลเวลกันเป็นแล้วครับ สิ่งถัดมาที่ต้องทำครับ นั่นคือมันจะมีการเลื่อนขั้นกับรวมครับ ทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ Soul linker นะครับ ถ้าเป็นสีม่วงมันสามารถอัพขึ้นไปได้ถึง ห้า ดาวนะครับ ถ้าเป็นสีชมพูบางคนเรียกสีแดงแล้วแต่นะครับ มันสามารถอัพขึ้นไปได้ถึง เจ็ด ดาวนะครับ ซึ่งวิธีการอัพดาวนะครับทำได้ง่ายๆครับ คือครับเราสมมติอันนี้อ่ะพี่มีตัวนี้นะ พี่อยากมีตัวนี้ครับที่เป็น สาม ดาวถูกไหมอัพเลเวลให้เต็มครับ จากนั้นการอัพดาวคือเอาตัวเดิมซ้ำๆมาให้มันกินครับ และมันจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นป้องกันที่เลเวลเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมจาก สาม ดาวกลายเป็น สี่ ดาวนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์เลยนะครับอ่ะกดไปให้ดูครับหนึ่งทีฮะ กดไปฟืบฮะ ปืบนะครับ กดไปครับก็กลายเป็นป้องกันสี่ดาวนะครับ คราวนี้ขั้นถัดมาการเลื่อนขั้นครับเอ้ยการรวมโทษทีนะครับ การรวมคืออะไรนะครับ การรวมคือ การอัพข้ามระดับครับ อย่างเช่นล้ำค่าครับ พี่ก็จะเปลี่ยนของมันกลายเป็นวีรชนถูกไหมครับ ถ้าคราวนี้การอัพครับ มันจะต้องใช้ล้ำค่าที่เป็น ห้า ดาว หนึ่ง ตัวนะครับ รวมกับ ห้า ดาวอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นสีม่วงเหมือนกันอีก สาม ตัวนะครับ มันก็จะได้เป็น Soul linker ระดับขั้นถัดไปเห็นไหมมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ คราวนี้หลักการมันมีอยู่ตรงนี้ครับ หลักการมันอยู่ที่ว่าถ้าเราอยากได้สายไหนให้เอาสายนั้นเป็นตัวยืน อย่างอันนี้พี่เอาสาย sup ขึ้น เพราะฉะนั้นตัวที่พี่ได้จะกลายเป็นสาย sup นะครับ แต่ถ้าพี่เอาสาย Attack ขึ้น ตัวที่พี่ได้จะกลายเป็นสาย Attack นะครับ คอนเซปต์มีแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นครับเราก็ทำการครับเลื่อนขั้นครับ เลื่อนขั้นฮะ ทำเป็น ห้า ดาวแบบนี้ออกมาทั้งหมด สี่ ตัวครับ จากนั้นครับรวมเข้าไปให้เสร็จครับ เราก็จะได้สีชมพูออกมา หนึ่ง ตัวนะครับ คราวนี้ไอ concept เนี้ยมันเข้าใจง่ายครับ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้ฮะ และน้องในกิลพี่ก็ทำกันไปแล้วประมาณ สองสาม คนนะฮะ ตอนนี้สายฟรีมีแบบ Soul linker เทพกันรึมนะฮะ นั่นคือตรงนี้ครับ เราต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้อีกนิดนึงฮะ นั่นคือนี่ครับ Soul linker เวลาเราสุ่มมันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ อันเนี้ยสุ่มนะครับ มันก็จะมีสิทธิ์ได้แบบเป็นตัวแบบขั้นสีแดงอะไรแบบเนี้ยถึงขั้นนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสุ่มของมันไป อันเนี้ยทุกคนเข้าใจหมดอยู่แล้วนะครับ อันถัดมาครับ เห็นที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ไหมครับ มันจะมีธรรมดา หนึ่ง ดาว อี เอ็กซ์ พี ครับ นะครับ ไอตัวเนี้ยครับ มันถ้าเราสุ่มออกมาฟึบ มันจะเป็นหน้าตาแปลกๆครับ ปื๊บ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ Soul linker ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันเอาไปให้ Soul linker ตัวอื่นกิน เพื่อเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้อย่างเดียวนะครับ อย่างที่พี่บอกไปนะครับ แต่จะมี Soul linker อีกแบบหนึ่งครับ ที่เป็น Material อ่ะ อย่างอันเนี้ยเป็นธรรมดาถูกไหมครับ เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ กับอีกแบบหนึ่งนี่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 ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ เป็นดาบเขียวๆแบบนี้เลยนะฮะ ไอตัวนี้ครับจะเป็น Soul linker วัตถุดิบที่สามารถเอาไปใช้อัปเกรดได้ครับ นะครับ ไม่สับสนนะครับ มี สอง แบบนะครับ สีขาวเอาไว้กินกับสีขาวเอาไว้อัพนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะฮะ เอาตัวอัพไปกินนะครับ ร้องไห้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าสุ่มออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ถ้าเราสุ่มออกมาแล้วครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่แบบนี้แบบนี้เลย หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คือมันจะเป็นแบบตัวกลมๆ อันเนี้ยจะเป็นวัตถุดิบครับ หมายความว่าตัวเนี้ยมันจะเอาไปแทนตัวไหนก็ได้ครับ ที่เป็น สาม ดาวครับ นะ เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ บางคนยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวพี่ขอสุ่ม Soul linker ก่อนนะครับผม ใช้ไปครับ อื้อหือ แม่ยับ แม่ยับเยินเลย ยับ ยับเยินเลย โอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย อ่า โอเค ซ้ำๆแบบนี้ชอบ ชอบนะฮะ มาครับ กลับไปที่ Soul linker ของเราต่อนะครับ คราวนี้อย่างที่พี่บอกไปครับ เราจะอัพอะไรใช่ไหมครับ ดูตัวที่มันมีซ้ำๆนะฮะ ดูตัวที่เรามีซ้ำๆนะครับ มันจะได้อัพได้นะครับ เดี๋ยวขอ ขอ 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 ขอหาก่อนนะฮะ ขอหาก่อนนะฮะ อันนี้สี่ดาว สี่ดาว สามดาว สี่ดาวนะครับ เอ๊ะ มันหายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนแล้วนะครับ เรามี เอ่อ อ่ะ เรามี เรามีไอรออยู่ เรามีไอรออยู่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันมีซ้ำนะฮะ กดอัพเลเวลเข้าไปครับ กดเลือกอัตโนมัติครับ ให้มันกินสองดาวไปให้ ให้เปรมนะฮะ เห็นไหม อย่างเงี้ยครับ มัน มันจะกิน มันจะกินตัวที่แบบเป็น material นะครับ อย่างอันเนี้ยกินถูกไหมครับ อย่าเอาตัวที่มันเป็นแบบตัวรวมมาใช้นะฮะ จะอย่าจำกันให้ดีนะครับผม ถ้าเป็นแท่งๆแบบนี้เอาไว้กินนะครับ จากนั้นกดอัพเลเวลไปครับ ฟืบครับผมนี่จากนั้นครับมาต่อที่พัฒนาครับ กดที่เลื่อนขั้นนะครับสามดาว max แล้วกดไปฟึบเห็นไหมไอตัวเนี้ยมันจะโผล่ขึ้นมาครับ หมายความว่ามันสามารถใช้แทนที่กันได้ครับ คือพี่ใช้ตัวเนี้ยแทนหน้าไอหล่อนี่ก็ได้ เห็นป่ะรวมได้เหมือนกันนะครับ หรือจะใช้ไอหล่อรวมไอหล่อเป็นไอหล่อขั้นสี่ดาว ก็ได้ครับเหมือนกันครับ แต่ต้องระวังนิดนึงครับ คือเราจะใช้อะไรอันเนี้ยเราต้องวางแผนกันดีๆนะครับ อย่างอันเนี้ยสมมุตินะ ถ้าพี่กินไอหล่อนี้เข้าไปปุ๊บถูกป่ะ พี่จะกลายเป็นไอหล่อสี่ดาวครับ แล้วการที่พี่จะอัพไอหล่อสี่ดาวขึ้นเป็นไอหล่อห้าดาวเนี่ยนะครับ มันต้องใช้สี่ดาวแบบไอหล่อสองตัว กลายเป็นตอนนี้พี่ไม่มีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำนะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับ วิธีการใช้คือเอาอันเนี้ยกินตัวนี้เข้าไปกลายเป็นสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับ และอัพไอหล่ออีกตัวหนึ่งฮะนะครับ และเอาเป็นสี่ดาวครับ และเอาสี่ดาวอัพให้เต็มและมากินสี่ดาวอัพขึ้นมาให้เป็นห้าดาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ รู้สึกพี่จะมีโจรสลัดสี่ดาวอยู่นะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่นะฮะ นี่มีสองตัวถูกไหมครับ อัพเลเวลไปสิ เลือกอัตโนมัติไปปื๊บนะฮะ โอ้โห ไม่พอ ไม่พอไง ไม่พอไง อ่ะกินไปดิ กินไปดิ นี่อย่าใช้นะครับ ตัวนี้ย้ำนะฮะ อย่าใช้นะครับ อีแท่นกลมๆนี่อย่าใช้เด็ดขาดนะฮะ อือหือ อือหือ ไม่พอ ไม่พอ ไม่พอก็สุ่มเพิ่มครับ แจกตามอีเวนต์อยู่แล้วนะฮะ วิ่งนู่นวิ่งนี่ครับ รายวงรายวัน ลืม ลืม ลืมนะฮะ ฟึบ ใช้ไป นะครับ เดี๋ยวขอไปลองดูนะฮะ เมื่อกี้เหมือนจะได้สามดาวเพิ่มมาตัวใช่ไหม ถ้าเห็นไม่ผิดนะฮะ ฟื้บไปครับ ฟื้บไปครับ คิดว่าน่าจะเพียงพอ อ่ะ เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้สุดแล้วหยุดที่มาม่านะฮะ เอาให้หมดฮะ เอาให้หมดครับ ไปครับ กลับมารวมฮะ กลับมารวมต่อนะฮะ Soul linker นะครับ เมื่อกี้นี่สี่ดาวของเราใช่ไหมครับ กด up level นะครับ กด up level ครับผม เลือกอัตโนมัติไป กินแค่หนึ่งสองดาวครับ สามแปด แล้วก็ตึม สามเก้า ตึมไปดิ ตึมไปดิ นี่นี่เรียบร้อยนะฮะ โอ้ย ไม่ได้ด้วยเว้ย เฮ้ย ทั่วไป max และ max และ ถอดออกดิ โอ้โห ขาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณลุนช่อง อ่ะ กินไปก็ได้วะ นะครับ จากนี้ครับ มันจะกลายเป็น สี่สิบ max ถูกไหมฮะ กด up level ไปโลดครับผม ฟืบฮะ จากนั้นครับ มาที่พัฒนา นะครับ กดนี่ นี่ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็น ห้า ดาวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ กดเลื่อนขั้นไปฮะ นะครับ กดเลื่อนขั้นครับ กลายเป็น ห้า ดาว ปื๊บ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ตรงรวมครับ เนี่ยพี่ก็จะได้ Soul linker ตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับ สมมุติตอนนี้พี่อ่ะเป็นสายเวท พี่อยากได้ตัวป้องกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเลือกไปครับ แล้วก็เนี่ยยัดเข้าไปฟืบฮะ แล้วอีกสองตัวเนี้ยถ้าใครอยากใช้นะครับ เราก็ต้องไปปลดมันออกจากทีมก่อนนะครับ และใส่เข้าไปครับ หลังจากนั้นครับจ่ายเงินอีก ห้าแสน ครับ มันจะได้ Soul linker วีรชนออกมาที่เป็นสายป้องกันทันทีครับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการหาครับ มันหาได้ครับ สบายสบายครับ อย่างอันเนี้ยพวกเนี้ยพี่ก็หาได้เหมือนกันยันสายฟรีอ่ะหาได้สบายสบายครับ ไม่ต้องไปเปย์ครับนะครับ เปย์ไปก็ใช่ว่าจะได้นะฮะ และแนะนำให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าใครครับอยากได้ตัวสายป้องกันนะครับ เขาแนะนำกันมาแบบนี้นะครับ อีโจรสลัดนี่คือตัว peak นะฮะ โจรสลัดนี่คือตัว peak เลยนะครับ เพราะมันมี buff เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรอย่างนี้นะครับ มันดีสำหรับ พี วี พี แล้วก็ Guild War นะครับ แต่ถ้าใครแบบฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นแบบเนี้ย พี วี อี เนี่ยอ่ะเนี้ยอันเนี้ยก็จะดีหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นลองมาดูแล้วกันครับว่าเราอยากได้ Soul linker แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่บางคนจะถามว่า พี่ครับ แล้วทำไมพี่ไม่เอาโจมตีมาใช้เก็บเลเวลล่ะครับพี่นะครับ แนะนำแบบนี้เลยนะครับ Soul linker เนี่ยต่อให้เรามีหลาย ๆ ตัวก็ตามนะครับเลเวลมันตันครับ อย่างอันเนี้ยพลังต่อสู้ที่เลเวลสูง ๆ มันจะตันที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับ ถ้ามันตันที่ตรงนี้ครับ เวลาไต่หอมันมีปัญหามากครับ มันยากครับ แล้วมันตายบ่อยครับ เพราะฉะนั้นถ้าส่วนตัวนะครับ เวลาพี่เล่น พี่มักจะชอบอัพให้มันขึ้นเป็น หก ดาวให้ได้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะสุ่มแต่สายป้องกันครับ อย่างน้อยถ้ามันไม่ได้มาพี่ก็มีตัว Soul linker ที่เป็นป้องกันอยู่ในทีม เพราะพี่เป็น mage พี่ต้องการ Soul linker ป้องกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับสำหรับการรวมและการหา Soul linker นะครับ ส่วนไอการตีบวกแพทตรง passive อะไร เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ไอระบบนี้อีกยาวนะครับ เพราะว่าเกมนี้ Soul linker นี่คือ key นะเพราะฉะนั้นขอให้ได้ Soul linker เป็นแบบสีแดงอัพระดับขึ้นมากันไวๆแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้คงจะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ